วิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เราเข้าโหมดผู้เล่นหลายคน ถ้าใครที่เป็นภาษาไทยเนาะ จากนั้นเราจะใช้อยู่ 2 เมนูนะครับ ก็คือเจ้าภาพกับเข้าร่วมส่วนตัว สีแดงกับสีฟ้านะครับ คนสร้างห้องให้กดสีแดง ซ้ายมือนะครับจะมีให้เราเลือกระยะทางนะก็คือ1/4ไมล์นะครับ1/8ไมล์แล้วก็ 1,000 ฟุต แล้วก็ Open เนี่ยก็คือการสร้างห้องเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับ คือใครก็ได้เข้ามา แต่ถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เราปรับเป็นการแข่งขันส่วนตัว ต่อไปทางขวานะครับ ข้างล่างสุดจะเป็นเงินเดิมพัน เราเลือกเงินเดิมพันได้นะครับ แต่ก็แนะนำ100เดียวก็พอเนาะ จะได้แข่งกันหลายรอบนะครับ มีแผนที่เราเลือก2แผนที่ เราจะได้รหัสห้องมาให้เพื่อนใส่ตรงเมนูสีน้ำเงินนะครับ เข้าร่วมส่วนตัว จริงๆเราใช้วิธีนี้ในการหาเงินได้นะครับ ถ้าใครที่มีมือถือ2เครื่องเนาะ หรือว่าใช้คอมเครื่องหนึ่งนะครับ หรือให้เพื่อนปั๊มเงินให้ก็ได้ ให้เรากดเข้าเจ้าภาพ แล้วก็ตั้งเงินเดิมพันไว้ที่ 20,000 พอเพื่อนเข้ามาให้เพื่อนกดขีด2ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกลับไปที่เมนูคือเราจะชนะแน่นอนนะครับ ได้เงินแน่นอน 20,000 พออีก ID หนึ่งหรือว่าเพื่อนเงินหมดนะครับ ให้ลบเกมลงใหม่ ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่จะปั๊มเงินโดยวิธีนี้เนาะ